กินข้าวจ้า มื้อนี้ได้ อั่น ลวกผัก ทอดปลาสลิด ปลาแดกบอง แจ่วแมงดา อั่น อีแม่เอาให้ ข้อยเป็น เอฟ ซี เลา ข้อยเอาของขวัญปีใหม่ไปให้เลา อีแม่ทางพู้น ทางบ้านหัวช้างกุดลังพู้นล่ะ <laughs> ข้อยว่าแม่ให้ข้อยถ่ายรูปกับเจ้าแหน่ เจ้าดังแล้วเดะ ข้อยขอลายเซ็นแหน่ซั้นดอก ก็เลยเอา อั่น เลาก็เลยเอา อั่น แจ่ว อั่น แมงดาให้ เลาว่า เอฟ ซี ทางใดบุเอามาให้เลา ข้อยจื่อบ่ได้เลาว่า เอฟ ซี ทางใดวะ ทางสระบุรีรึทางใดนี่ล่ะ เอฟ ซี เอามาให้ว่าซั้น อั่น แบ่งกันไปกินพะนะ <laughs> แซ่บแซ่บมื้อคืนนั่น ซิม ซิมช้อนหนึ่งช้อนน้อยหนึ่งคลุกกับข้าวจ้าว ลวกผักนี่ก็แม่น อั่น เอามาแต่ทางบ้านพู้นเดะพี่น้อง อีแม่เลาต้อน ไปเรือนหมู่ ว่า อั่น บอกเลาว่าอย่าเอาหลายเด้อแม่ อยู่เรือนอั่นย่าก็ปลูกอยู่ กว่าปานนั้นเลาก็เอาให้บักหลาย <laughs> ผักสดสด ผักปลอดสาร หวานหวาน อันนี้ผักตลาดอยู่ดอกพี่น้อง แต่มะเขือเนี่ย มะเขือย่าปลูกกับเจ้าของปลูก ปลาแดกบอง อั่น เฮ็ดเอง อันนี้ก็ อั่น ย่าเลามาแต่ไสบุ แต่ว่าอ้อมเป็นผู้ทอด หมักทอด ของหวานมื้อนี้เราได้ ข้าวโพด ย่าซื้อมาแต่ไสบุจ้ะ แจ่วแมงดา จะมันแซ่บคักเลยแม่ กินแมงดาหอมห่วยๆอยู่ บ่รู้ว่าเพิ่นเอาเนื้อปลาหรือเนื้ออิหยัง เฮ็ดเป็นแบบ เว้าง่ายง่ายก็ว่า ป่นแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ป่นแห้งหรือ หรือแจ่วแห้งเนาะ ป่นแห้งซะไป เพิ่นอาจสิเอาเนื้อปลา ตำใส่กันกับ อั่น เนื้อแมงดาแล้วก็ อั่น ใส่กับบักพริก บักพริกผงแหมจ้ะ ตำแล้วปรุงรส แล้วบ่ต้องใส่น้ำ มันก็สิเป็นผงผง เอาใส่ตู้เย็นเก็บไว้กินได้โดนโดน ถุงบักใหญ่ สิวางเครื่องโลพู้นได้บ่ เลาแบ่งให้หลายเติบ สิได้กินอีกหลายคาบอยู่ กินข้าวผู้เดียว อั่น มื้อนี้พ่อใหญ่โหน่ง อั่น เลาเป็นนาย เลาไป อั่น เข้าเวรอยู่ อั่น พู้น อยู่เต็นท์ สามแยกสี่แยกทางเข้าบ้าน เลาเป็นนายมื้อนี้ <laughs> เลาไปเข้าเวร นายโหน่ง มีผักคะน้าพร้อมเด้อจ้ะ ลวกคะน้า เสียดาย ต้มมะเขือหน่อยโพด เป็นคนมักมะเขือจ้ะมักกินต้มมะเขือ ปลาสลิดหมักไว้แต่หลายมื้อแล้ว ทอดไปครึ่งนึงแล้ว หมักไว้แล้วใส่ตู้เย็นไว้แต่พอมื้อนี้ เข้ากันดีกับเครื่อง อย่างแซ่บอย่างเข้มข้นเลย <laughs> เกือบเข้ม <laughs> เกือบเข้ม มื้อเช้าเห็นคลิปอัน กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ คลิปผู้ใดหรอฮึ น้องเหมยบ่ฮึผู้ใด บ่บ่ เพิ่นกิน หูน่องงัว อยากนำเพิ่นจนว่าลื่นน้ำลายนำ <laughs> ก็อยากหัว คือสิกินอีกโดนอยู่เนาะจ้ะเนาะ คลิปสิยาว <laughs> คลิปสิยาวโพด คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะจ้ะเด้อ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้อง สำหรับปีใหม่ปีนี้แล้วก็ตลอดไปละจ้ะ เดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆปังๆเด้อจ้ะเด้อ ฮักกันแพงกันพี่น้อง สวัสดีจ้า